โอ้ยนี่ฮะหินก้อนใหญ่ที่ว่าแน่ก็แพ้เมื่อเจอ พี ซี สามห้าศูนย์ นู่นครับผมจัดไปพูนกล่องเลยครับโอ้โหแบกแนบแอนไปนู่นแล้วฮะ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ นี่คลิปนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับงานขุดเขื่อนกันครับ อ่านี่คืองานขุดลอกเขื่อน ขุดลอกอ่าอันนี้เป็นเกาะเนาะนะครับเป็นเกาะกลางเขื่อนอันนี้เขื่อนแม่ประจันครับผมเพชรบุรีนี่เองครับบ้านผมเอง ตรงนี้มันจะเป็นเกาะแบบมีต้นไม้ขึ้นอ่ะอ่ะเมื่อก่อนนะตอนนี้เขาก็เหมือนเพิ่มความจุอ่างครับเอาเกาะตรงนี้ออกเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำเพราะว่าปกติอ่างนี้เนี่ย แบบว่าช่วงน้ำหลากน้ำป่าลงอ่ะคือแป๊บเดียวแหละครับล้นชิบแล้วอ่า ตอนนี้กรมชลครับผมก็เลยจากการมาลอกเขื่อนนะฮะมาครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมของใหญ่ๆกันที่เราไม่ค่อยได้เห็นนั่นคือ Komatsu พี ซี สามห้าศูนย์ครับ อ่าสามห้าศูนย์แค่ชื่อนี่ก็ใหญ่แล้วฮะปกติเราจะเจอกันไซส์แบบประมาณสองร้อยนะครับหรือว่าสองร้อยสิบแต่ว่ารอบนี้เรามาชม อ่าสามห้าศูนย์นะครับคันนี้คาดว่าน่าจะเป็น พี ซี สามห้าศูนย์ แปด เอ็ม ศูนย์ ประมาณนั้น ไม่มั่นใจแฮะ นะครับ ท่านใดที่พอมองออกอ่าท่านลองช่วยผมบอกทีสิครับว่าอันนี้คือรุ่นอะไร แต่ว่าดูสิตรงเฟรมแล้วก็ตรงติ๊กเกอร์นี่ยังดูใหม่อยู่เลยปุ้งกุ้งปุ้งกี่นี่โอ้โหยังใหม่อยู่เลยครับดูดิสีเสือยังลอกออกหมด บอกเลยว่าโอ้โห หินใหญ่ครับผมหินใหญ่ นะ โอ้โหรถใหญ่ครับผม ตัวมัน ตัวฟงตัวเฟรมนะโอ้โหมันดูใหญ่ไปหมดเลยครับ เสียงแน่นๆเลยฮะ อันนี้อ่าถ้าเกิดว่าเป็น แปด เอ็ม อ่า แปด เอ็ม ทู หรือว่า แปด เอ็ม ศูนย์ เนี่ย ประมาณ สามสิบสองจุดหก ตันนะครับ เครื่องหกสูบสองร้อยห้าสิบแรงม้าครับ อ่า ปุ้งกี่อันนี้พี่แกก็ดูค่อนข้างใหญ่อยู่นะน่าจะ หนึ่งจุดแปด คิวได้ไหม ดูแล้วเหมือนจะใหญ่กว่าอ่าสามสองสามสักหน่อยหนึ่งนะครับ ดูใหญ่อยู่นะเออดูใหญ่อยู่ เดาไว้น่าจะมาสักหนึ่งจุดแปดคิว อันนี้เหมือนเปิดผิวดินด้านบนครับผม อื้อหือ โอ้โหเสียงแน่นดีมากเลยครับ เสียงนี่แน่นเลยเสียง นะครับ โอ้โห อ้าว ตักใส่ Hino Victor เอฟ เอ็ม สอง พี ครับ กระบะท้องเรือนะครับนะ อ่ากระบะท้องเรือสีส้มเลยครับ นี่ อันนี้คือวิ่งทอยในหน้างานนะครับ เสียงงัดหิน มองท่าดูแล้วเอาเรื่องครับ นี่ครับโอ้โหหินขาวเลย นะครับโอ้โห ดู สุดจัด นี่ พลังสามห้าศูนย์ ห้าฟันนะครับ ตรงนี้ จะมีสองร้อยสิบอยู่ก็ประมาณ หลายคันอยู่ครับน่าจะประมาณหกคันได้อยู่นะตรงนี้ วันนั้นที่นับคร่าวๆคือมีตักอยู่ตรงรอบเกาะตรงนี้เลยครับ แต่ว่าตรงนี้คือคันนี้เนี่ยเป็นพี่ใหญ่สุด กระบะท้องเรือ ตักหนึ่งใหญ่ดีแท้เยอะดีเว้ย น่าจะประมาณ หนึ่งจุดแปด คิวแหละได้อยู่ดูทรงแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ อือหือ โอ้โห ทุกตักนี่ เป็นหินหมดเลยครับผม โอ้โหดูดูดูจังหวะนี้ครับโอ้โหงัดหินเต็มๆเลย รถใหญ่นี่งัดหินได้แบบสบายมากเลยครับ เสียงลงเสียงโหลดนี่แทบจะไม่มี โอ้ นู่นครับ โอ้ นี่ อ้าว ฝาท้ายระเบิด ฝาท้ายระเบิดครับผม หืมนี่ครับเสียง โอ้โห งัดหินทั้งก้อนอ่ะ นี่ครับดูพลังเขาครับ พลังสามห้าศูนย์ครับ อ่ะเต็มครับผม เที่ยวนี้ครับ ไป อ่า ลุย นี่ครับ Victor สามแปดศูนย์นะฮะ อ้าวคันต่อไปมาครับ คันนี้ก็ Victor สามแปดศูนย์เช่นกัน นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่ หินทั้งนั้นครับ โอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้ของดี อ๋อ อันนี้เป็น Victor หน้ากากดำนะครับ อ่า ฝุ่นหินนะฮะที่เห็น โอ้ หินแข็งๆเลยครับ เที่ยวนี้เต็มแล้วครับ นี่ Victor สามแปดฮะ อ๋อนี่คัสซีตัว อ๋อสองรูสองรูบนล่างครับผมตัวใหม่ได้นี่ ไม่ใช่ตัวสี่รู โอ้โหแบกแนบแอนไปนู่นละฮะ อ้าวนี่ ฟูโซ่ อ้าว คันต่อไปครับนี่เลยฮะ ฟูโซ่ครับผม มิตซูบิชิฟูโซ่นะฮะโอ้โห ดูตาทดครับผมตอนถอยครับ รอบสูงแต่ว่ารถไปช้ามากแสดงว่าอัตราทดนี่จัดน่าดูครับทรงนี้ คันนี้เหมือนจะเป็นกระบะแล้วมันจะกระบะอะไร คันนี้เป็น Mitsubishi Fuso เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่นะครับเครื่องสองร้อยสี่สิบแรงอ่า Fuso เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่อ่าสองห้าข้างหน้าหมายถึงพิกัดการรับน้ำหนักครับผม ส่วนสองสี่ข้างหลังคือกำลังเครื่องครับสองร้อยสี่สิบแรงอ่าประมาณนี้ดูง่ายมากนะครับดูได้ง่ายเลย นี่ โอ้โหนี่ครับ โอ้ยนี่ฮะหินก้อนใหญ่ที่ว่าแน่ก็แพ้เมื่อเจอ พี ซี สามห้าศูนย์ เป็นไง จอมพลังจริงเว้ย ดูพี่แกขุด ได้ดังใจจริงๆครับผม โหลดนิดเดียวนะฟังเสียงนะ โคตรเหลือครับ อันนู้นเหมือนจะไม่แข็งเท่าไหร่ อ่าพอได้อยู่ตรงนี้ แต่ว่าหัวนี้มองค่อนข้างจะแข็งหน่อยครับอารมณ์เหมือนแบบเป็น โขดหินประมาณนั้นท่อนนี้นะ เอาเนินนี้ออกเอาตรงเกาะนี้ออกความจุน้ำน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับงัดขึ้นเลยเต็มปุ้งกีฮะ จัดไปจุกๆ พูนกล่องไปเลยครับ รถแรงต้องเงี้ยนะรถแรงต้องใส่เยอะหน่อย ขับกล่องไปดิ ไงพอนะเอาอีก โอ้ยนี่ครับผม เอออันนี้ก็สบายหน่อยอันนี้ ไม่ต้องไปสู้กับหินแล้วนะฝั่งนี้ โอ้โหนู่นครับผมจัดไปพูนกล่องเลยครับ อ้าวพอ กี่ตันวะนะ ได้การอยู่นะ ได้การอยู่นะเอาจริง พลังสองสี่จัดหนักครับ โอ้โหนี่ฮะ เห็นเน้นๆเลยฮะตรงนี้ หืมก้อนพอดีคำเลยครับ มาฟังเสียงเครื่องด้านหลังกันครับผม อ่าหลังจากชมข้างหน้ามานะครับ เราฟังซุ้มเสียงกัน นี่แหละครับโอ้โหเป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ กับ Komatsu พี ซี สามห้าศูนย์นะครับ งาน ขุดลอกอ่างนะครับเพิ่มความจุเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างนะฮะ รับหน้าฝนครับผมนะครับประมาณนี้นะฮะ วันนี้ วันที่สามสิบกรกฎาคม นะครับหกเจ็ด โอเคทุกคนประมาณนี้ครับเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ